สารปนเปื้อนก็คือสารเคมีที่ถูกออกแบบมาให้มีความคงทน ย่อยสลายได้ยาก ดังนั้นเมื่อผ่านการใช้งานจึงมีโอกาสที่จะปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม และก่อให้เกิดผลกระทบได้ในท้ายที่สุดค่ะ โดยแบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยได้แก่ กลุ่มของสารอนินทรีย์ เช่นโลหะและโลหะหนัก และกลุ่มของสารอินทรีย์ เช่นแอลกอฮอล์และยาฆ่าแมลงค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ดร.อุมารัตน์ สันติสุขเกษม จากภาควิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ วันนี้จะมาเชิญชวนทุกท่านให้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาที่ชื่อว่าสารปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมค่ะ เราจะเริ่มพูดถึงกันตั้งแต่แหล่งกำเนิด การแพร่กระจาย จนไปถึงผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ นอกจากนี้เรายังจะพูดถึงมลพิษอุบัติใหม่เช่นไมโครพลาสติก เพราะเราจะมีการนำกรณีศึกษาที่เป็นปัจจุบันมาอภิปรายร่วมกันในชั้นเรียนอีกด้วยค่ะ ในส่วนที่ 2 เราจะพูดถึงการจัดการสารปนเปื้อน ตั้งแต่การประเมินความเสี่ยง กฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง จนไปถึงความปลอดภัยในการทำงานค่ะ บุคคลทั่วไปที่สนใจในรายวิชานี้สามารถลงทะเบียนเรียนได้ เนื่องจากในชีวิตประจำวันของเราล้วนแล้วแต่มีการได้รับสัมผัสกับสารพิษที่เป็นสารปนเปื้อนโดยที่เราไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น การรับประทานอาหารปิ้งย่าง เราสามารถมีโอกาสได้รับสัมผัสกับสารที่เรียกว่า Polycyclic Aromatic Hydrocarbon หรือ PAH ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งค่ะ หรือในกรณีที่เราใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติก เรามีโอกาสได้รับสัมผัสกับสารที่ชื่อว่า บิสฟีนอล A หรือ BPA ซึ่งมีผลกระทบต่อระบบประสาท ระบบภูมิคุ้มกัน และระบบสืบพันธุ์ค่ะ หากเฉพาะเจาะจงมากขึ้นในกรณีที่ท่านต้องการนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพ หากท่านทำงานในบริษัทเอกชน หรือโรงงานอุตสาหกรรม ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ใน R&D เพื่อที่จะพัฒนาและทดสอบผลิตภัณฑ์ให้มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภค หรือท่านสามารถนำไปใช้ในการกำหนดมาตรฐาน เพื่อใช้สารในปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรมค่ะหากท่านทำงานในหน่วยงานราชการ ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการตรวจวัดคุณภาพสิ่งแวดล้อม ในกรณีที่มีอุบัติเหตุหกรั่วไหลอย่างฉุกเฉินของสารเคมี หรือการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรม ท่านสามารถนำไปวางแผนในการฟื้นฟูพื้นที่ หรือแจ้งเตือนประชาชนในกรณีที่ต้องมีการอพยพค่ะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถใช้ข้อมูลในการนำไปกำหนดนโยบาย มาตรการ หรือข้อบังคับต่างๆเพื่อที่จะควบคุมการผลิต การใช้งาน และการกำจัดสารเคมีค่ะ จะเห็นได้ว่าท่านที่ลงทะเบียนเรียนในรายวิชานี้นะคะ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานของสารปนเปื้อน ตั้งแต่แหล่งกำเนิดการแพร่กระจาย และผลกระทบที่มีต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เพื่อที่ท่านจะสามารถนำไปใช้ในการวางแผนที่จะป้องกัน จัดการ และฟื้นฟูได้ในลำดับถัดไปค่ะ อย่าลืมนะคะ รายวิชานี้ชื่อ สารปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ